สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับหนึ่งในช่วง Q&A นะครับแล้ววันนี้นะครับหนึ่งก็นำคำถามคุณผู้ชมนะครับที่สอบถามกันเข้ามาว่าทำไมหนังศีรษะของเราถึงต้องการความชุ่มชื้นและตอนนี้ก็อยู่ที่ Craft Center อยู่กับคุณปกาวันตั้งวิริยะไพบูลย์ Application Manager Hair Care Therapy and Home Care หรือพี่หมวยของเรานั่นเองครับสวัสดีครับพี่หมวย
สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับพี่หมวยวันนี้นะครับหนึ่งก็นำคำถามของคุณผู้ชมครับที่สอบถามกันเข้ามาครับผ่าน
ค่ะ
LINE @Chemico Group ว่าทำไมหนังศีรษะของเราถึงต้องการความชุ่มชื้นรบกวนพี่หมวยช่วยแนะนำคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ เมื่อหนังศีรษะขาดความชุ่มชื้นนะคะ จะทำให้แห้งและคัน หากแห้งมากนะคะ จะทำให้แผ่นหนังศีรษะหลุดลอก แล้วนำไปสู่การเกิดรังแคในที่สุด ทำให้หนังศีรษะ เสียสมดุล จะส่งผลต่อรากผมนะคะ แล้วก็ทำให้ผมขาดร่วงค่ะ
แล้วการเลือกวัตถุดิบในการทำผลิตภัณฑ์นะครับพี่หมวยสามารถแนะนำได้ไหมครับ
ค่ะในส่วนการเลือกวัตถุดิบนะคะ ควรเป็นวัตถุดิบที่อ่อนโยนต่อเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ อย่างเช่น surfactant นะคะ ควรเป็นกลุ่ม mild surfactant ที่ทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะอย่างอ่อนโยน นอกจากนี้นะคะ ควรมีการใช้ humectant นะคะ ที่ช่วยเก็บกับน้ำไว้ที่ใต้หนังศีรษะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ควรจะมี Moisturizer ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นเส้นผมและหนังศีรษะอย่างยาวนานค่ะ
และคำถามสุดท้ายครับพี่หมวย
ค่ะ
มีเครื่องมือไหนไหมครับที่สามารถตรวจสภาพหนังศีรษะและเส้นผมได้อะครับ
ในเครื่องมือนะคะ ปัจจุบันมีหลากหลายนะคะ อย่างตัวแรกนะคะคือ ASL 300 ค่ะ เป็นเครื่องมือที่เหมาะกับงานวิเคราะห์ทางด้านการตลาด เป็นการวัดสภาพเส้นผมและหนังศีรษะอย่างเบื้องต้นค่ะ ส่วนอีกเครื่องนะคะเป็น Aquafax นะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานวิเคราะห์นะคะ ที่ต้องการความแม่นยำอย่างสูงอะค่ะ หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่พนักงานเคมิโก้นะคะ
น่าสนใจมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณพี่หมวยนะครับสำหรับคำตอบในวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมทีนี้คุณผู้ชมเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมหนังศีรษะของเราถึงต้องการความชุ่มชื้นและถ้าหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่ช่องทาง
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
LINE @Chemico Group และอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับวันนี้หนึ่งและพี่หมวยต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ